ครับผมสวัสดีครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวเป็นประจำอยู่แล้วครับแต่วันนี้รายงานตัวช่วงเย็นๆครับผมมีเสน่ห์แล้วก็ต้องมีสิทธิโชคครับอ่าเสน่ห์นี่คือเจ้าของสวนมะขามแล้วนี่ก็มีอีกครับ อ่าสิทธิโชคสวนมะขามครับนี่เป็นมะขามมะขามยักษ์นะครับนี่ออกแล้วครับนี่สังเกตไหมครับดูฝักดูต้นนู่นดูฝักครับนี่ โอ้โหนี่ครับโสมแดงฟิกบวกอะมิโน อันนี้ไม่ได้คุยนะครับนี่ของจริงครับ ดกทุกต้นครับโน่นโอ้โหดูโน่น โน่นครับโดมจะสูงไม่ดอ โน่นโดโอ้โหเป็นก้อนๆเป็นก้อนๆอะไรครับ มะขาม <laughs> นี่ครับ อันนี้ มีทั้งมะขามมีทั้งผักบุ้งนะครับโอ้โหผักบุ้งก็ต้นทุนต่ำมากโอ้โหถอนอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับโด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  ชัดเจนไหมครับเนี่ยดูทุกต้นเลยครับโน่นโอ้โหนี่ครับ อันนี้ต้นครับนี่ครับติดกันเลยครับโด นี่กำลังออกดอกออกฝัก ออกดอกออกฝักเหมือนเลยครับโน่น โน่นครับโน่นยาวไปโน่นโน่นอ่าเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับว่ามันดกขนาดไหน นั่นดู โน่นนะครับโอ้โหดูโน่นเป็นก้อนๆนะครับ โสมแดงสุดยอดครับโสมแดงบวกอะมิโนครับ โสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดินทำให้พืชเจริญเติบโตไว ครับผมพืชถ้าได้สารอาหารพืชไม่ขาดแคลนสารอาหารครับ ครับผมเนี่ยเพราะโสมแดงบำรุงใบบำรุงต้นบำรุงรากทำให้ ฝักออกดีครับนี่ครับจะติดเต็มเลยครับเห็นไหมครับชัดเจนไหมครับ ครับ ชัดเจนไหมครับอันนี้ช่วยลดต้นทุนได้แน่นอนครับสังเกตดูครับดูฝักเต็มยอดไหมครับนู่น ครับผม โสมแดงหนึ่งชุดโสมแดงฟิกบวกอะมิโน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นเองครับแต่ดูนี่ครับดูผล ดูผลมะขามครับแล้วตรงนี้ เจ้าของสวนน่าจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับฉีดโสมแดงบำรุงครับ เนี่ยครับดูครับ แต่น่าอ๋อเพราะต้นไร่มะขามติดกับไร่ผักบุ้งครับน่าจะได้ปุ๋ยจากร่องผักบุ้งนะครับ โอ้โหครับนี่ดกทุกต้นครับท่านใดสนใจโทรเลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง สอง หก เจ็ดครับผมสุดใจส่งทั่วไทยสวัสดีครับ